รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel เช่นเดิม วันนี้ทางช่อง YouTube HR Channel ก็ยังคงมีสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์ ที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ประกันสังคมเช่นเคย เรามาทำการอัปเดต สาระความรู้ประกันสังคม วันนี้ประจำวันพุธที่ 3 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2565 เงื่อนไขขั้นตอนการขอรับเงินชราภาพคืนสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 ผู้ประกันตนมาตรา 39 และผู้ประกันตนมาตรา 40 ขอรับเงินคืนได้เมื่อไหร่ ได้ทุกคนหรือไม่ ถึงแม้ว่าจะพ้นสภาพและอายุไม่ถึง 55 ปีก็ตาม สำหรับเงื่อนไขขั้นตอนการขอรับเงินชราภาพผู้ประกันตนทุกมาตรา สำนักงานประกันสังคมให้ผู้ประกันตนได้รับเงินชราภาพคืน 2 เงื่อนไขเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ผู้ประกันตนมาตรา 39 และผู้ประกันตนมาตรา 40 ซึ่งสำหรับเงื่อนไข 2 ข้อได้แก่เงื่อนไขข้อที่ 1 ผู้ประกันตนจะต้องมีอายุที่สำนักงานประกันสังคมกำหนดและเงื่อนไขข้อที่ 2 ผู้ประกันตนต้องไม่ได้เป็นผู้ประกันตนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ไม่ว่าจะถูกเลิกจ้างจะถูกไล่ออกจะถูกปลดออกทำผิดก็ตาม เพียงแค่2ข้อเงื่อนไข2ข้อเท่านั้น ทำให้ผู้ประกันตน จะได้รับเงินชราภาพคืนทุกบาททุกสตางค์ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 และผู้ประกันตนมาตรา 39 สำนักงานประกันสังคมกำหนดอายุการได้รับเงินชราภาพคืนจะต้องมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ ยังไม่ได้ขยายอายุ ไปเป็น 60 ปีกันนะครับ เน้นนะครับยังคงอายุ 55 ปีบริบูรณ์ ส่วนสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 จะได้รับเงินชราภาพคืนก็ต่อเมื่อมีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ หากเป็นผู้ประกันตนมีอายุยังไม่ถึง 55 ปีก็ต้องรอให้มีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ถึงจะมีสิทธิ์ส่วนการกำหนดเงื่อนไขข้อที่ 2 คือผู้ประกันตนต้องไม่ได้เป็นผู้ประกันตนหากเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 มีนายจ้าง จะต้องลาออกหรือสิ้นสภาพจากการเป็นพนักงานด้วยเหตุผลใดก็ตาม ส่วนสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 ก็ต้องลาออก จากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 หรือหากผู้ประกันตนมาตรา 39 ขาดส่งเงินสมทบ ที่ผู้ประกันตนมาตรา 39 ติดต่อ 3 เดือนหรือไม่ส่งเงินสมทบครบ 9 เดือนภายใน 12 เดือนและส่วนสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ก็ต้องลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 เท่านั้น หากผู้ประกันตนมีอายุครบ 55 ปีแล้ว ยังเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ยังส่งเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา 39 และยังมีสถานะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 อยู่ ก็ยังไม่สามารถรับเงินชราภาพดังกล่าวได้ ต้องครบทั้งสองเกณฑ์เงื่อนไขเท่านั้น และสำหรับขั้นตอนการขอรับเงินชราภาพคืน ให้ผู้ประกันตน สามารถขอเบิกเงินชราภาพคืน ไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมได้ทั่วประเทศ สำนักงานประกันสังคมพื้นที่ สำนักงานประกันสังคมจังหวัด ได้ภายใน 2 ปี นับตั้งแต่มีสิทธิ์ได้รับเงินชราภาพ สรุป ท่านมีอายุครบเกณฑ์เงื่อนไขที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด พ้นสภาพก่อนอายุ 55 ปี ก็มีสิทธิ์ได้รับเงินชราภาพคืน หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายคนหลายท่านนะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดส่งต่อได้เลย ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องคุยสาระ HR Channel ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ